เราชวนสถานพยาบาลทั่วประเทศช่วยกันพัฒนาระบบบริการสุขภาพ เพื่อให้สถานพยาบาลมีคุณภาพบริการ แต่เราพบว่าการไกลในอนาคตเราอยู่ Individual Hospital ไม่ได้ จึงขยับไปสู่ Health Care System คือพัฒนาระบบบริการแบบเครือข่ายที่จะต้องมีการส่งต่อปฐมภูมิ ทุติยภูมิ ไปตติยภูมิ แต่ท้ายที่สุดการไกลที่มองไปข้างหน้า มันไม่ได้อยู่แค่สถานพยาบาลอีกต่อไป เราต้องแตะไปที่ชุมชน สังคม และประชาชนทุกคน นั่นคือ Health System แต่การไกลข้างหน้าค่ะ มันไม่ใช่เรื่องเฉพาะผู้ป่วยปลอดภัย พวกเราบุคลากรทุกคนปลอดภัย แต่นั่นหมายถึงเรามองการไกลว่า People หรือประชาชนทุกคนต้องปลอดภัย ขยับจาก ทู พี ไปเป็น ที พี การไกลอันที่สาม ในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการสถาบัน รับผิดชอบที่จะต้องนำพาองค์กรแห่งนี้ จากเสียงหลายเสียงค่ะว่า องค์กรของเราน่าจะต้องเดินหน้าให้ได้รับการยอมรับจากที่ต่างๆ เพื่อที่ขยับให้ National Body เรื่อง External Evaluation Organization แห่งนี้ได้รับการยอมรับในระดับสากล ทั้งกระบวนการการประเมินรับรอง ทั้งการพัฒนาผู้เยี่ยมสำรวจ และมาตรฐานที่โรงพยาบาลในประเทศไทยใช้ในการพัฒนาเป็นมาตรฐานที่ได้รับการรับรองสากล อีกเส้นทางหนึ่งที่เป็นเรื่องสากลทั่วโลกขับเคลื่อนคือเรื่อง Patient Safety ประเทศไทยต้องเป็นหนึ่งในประเทศที่ทั่วโลกให้รับการยอมรับในเรื่องของการเคลื่อนเรื่อง Patient Safety เราจะก้าวไปกับ Global Patient Safety Action Plan